ต้องการแค่ค่ารักษาพยาบาลไม่ต้องการประกันชีวิตสามารถซื้อได้ไหม ถ้าหากว่าซื้อประกันสุขภาพกับบริษัทประกันชีวิตจะต้องซื้อประกันชีวิตควบคู่กับประกันสุขภาพร่วมกันค่ะ ถ้าหากว่าต้องการซื้อประกันสุขภาพอย่างเดียวจะต้องซื้อกับบริษัทที่เป็นประกันภัยวินาศภัยนะคะ ถึงจะสามารถซื้อประกันสุขภาพอย่างเดียวได้ค่ะ อุขออนุญาตยกตัวอย่างนะคะ ก็คือสำหรับบริษัทโตเกียวมารีนเองนะคะ เวลาที่จะซื้อประกันนะคะกรมธรรม์หนึ่งเล่มนะคะ จะต้องมีสองสัญญาด้วยกันนั่นก็คือสัญญาหลักนะคะ แล้วก็จะเป็นสัญญาเพิ่มเติมค่ะ สัญญาหลักจะเป็นตัวประกันชีวิตนะคะ ซึ่ง อุขออนุญาตเปรียบเป็นเหมือนบ้านละกันนะคะ ถ้าหากว่าเราจะซื้อประกันสุขภาพจะต้องมีบ้านก่อนนะคะ บ้านก็คือสัญญาหลักค่ะ ส่วนประกันสุขภาพก็คือสัญญาเพิ่มเติม สัญญาเพิ่มเติมตรงนี้ค่ะ ถ้าหากพูดให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือจะเป็นเปรียบเสมือนเฟอร์นิเจอร์ในบ้าน การที่เราจะซื้อเฟอร์นิเจอร์เราจะต้องซื้อบ้านก่อน ซึ่งบ้านเองก็ขึ้นอยู่กับเราว่าอยากได้ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ไซส์กลางมากน้อยแค่ไหนนะคะ แต่ตัวที่ฮอตที่สุดที่สำหรับโตเกียวมารีนในตอนนี้ค่ะ จาก ห้าร้อย กว่าบ้านที่คุณพ่อคุณแม่ไว้วางใจให้อูได้ดูแลนะคะ ก็คือเลือกเป็นไซส์ที่ทุนประกันชีวิตอยู่ที่ หนึ่งล้านบาทนะคะ แล้วก็ตัวที่เป็นสัญญาเพิ่มเติมนะคะ เลือกไซส์ที่เป็นเฟอร์นิเจอร์ก็คือจะเป็นไซส์ที่เป็นแผนค่าห้อง ห้าพัน ซึ่งแผนค่าห้อง ห้าพัน นะคะ ก็อย่างที่แจ้งก็คือเฟอร์นิเจอร์ก็จะมีหลายไซส์นะ มีเล็กกลางใหญ่ใหญ่มากจัมโบ้เลยนะคะ ซึ่งในแต่ละบริษัทเองก็จะมีเงื่อนไขที่แตกต่างกันไปนะคะ ว่าจะมีไซส์ค่าห้องเท่าไหร่ตัวเบี้ยเท่าไหร่นะคะสำหรับตัวที่อูได้แจ้งเมื่อสักครู่นะคะ แผนค่าห้อง ห้าพัน ของโตเกียวมารีนและในส่วนของทุนประกันชีวิต หนึ่งล้านบาทนะคะ ก็จะอยู่ที่เดือนละ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะคะ พอ หก ขวบเบี้ยก็จะปรับลดลงอัตโนมัติประมาณเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และถ้าหากว่าบ้านไหนนะคะ สงสัยกังวลใจไม่สบายใจ อยากจะปรึกษาว่าเอ๊ะต้องโรงต้องนอนโรงพยาบาลนี้ ตั้งใจจะไปโรงพยาบาลนี้ จะต้องเลือกค่าห้องเท่าไหร่ ต้องมีแผนค่าห้องเท่าไหร่ ควรจะต้องมีวงเงินค่ารักษาแค่ไหนนะคะทักเข้ามาปรึกษาอูได้เลยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ต้องวางแผนให้เหมาะสมกับครอบครัวของเรานะคะ แล้วก็ต้องอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงด้วยว่าเราเองนะคะ สามารถชำระเบี้ยได้มากน้อยแค่ไหนในแต่ละครั้งในแต่ละเดือนด้วยนะคะ เพราะอูมองว่ามีน้อยมีมากก็ยังดีกว่าไม่มีเลยนะคะ อย่าใช้ชีวิตประมาท เพราะว่ายังไงเด็กๆเองเขาก็ต้องมีการเจ็บป่วยอยู่แล้วนะคะ ถ้าหากว่าสงสัยไม่สบายใจอะไรก็ inbox เข้ามาพูดคุยกันได้เลยที่เพจพยาบาลอุ๊เม๊ะรู้เป๊ะเรื่องประกันนะคะ